ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีคนโดนรถชนค่ะ
นู่นครับมีรถมาพอดี
นี่รถส่วนตัวไม่ใช่รถพยาบาล แกก็เรียกรถพยาบาลสิ
คุณไม่ให้เกียรติบริษัทผมเหรอ
มีรถแทนที่จะช่วยพาคุณป้าไปโรงพยาบาลกลับไม่มีน้ำใจ
หรอ แล้วถ้าฉันช่วย แล้วฉันไม่ได้งาน ฉันก็ตกงานนะสิ
ค่ะบอสหนูถึงแล้วค่ะบอส เพิ่งลงจากรถเมล์ค่ะรถติดมากเลย แท็กซี่เหรอคะ ไม่มีเลยค่ะหนูกลัวสายก็เลยขึ้นรถเมล์มา หนูจะทำให้สุดความสามารถเลยค่ะบอส บอสคะแค่นี้ก่อนนะคะคุณป้าระวัง คุณป้า คุณป้า ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีคนโดนรถชนค่ะช่วยด้วยค่ะ
เป็นไรบ้างไหมครับ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีคนโดนรถชนค่ะ
นู่นครับมีรถมาพอดี
ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวพี่รปภ.ไปเรียกคนมาช่วยแล้ว
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยคนโดนรถชนครับ ขออนุญาตนะครับพาคนไปส่งโรงพยาบาลก่อนได้ไหมครับ
อะไรกันเนี่ย โห ฉันมี present งาน ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรบนรถขึ้นมา แกจะทำยังไง จะรับผิดชอบไหม
แต่ช่วยชีวิตคนสำคัญกว่านะครับ
นี่รถส่วนตัวไม่ใช่รถพยาบาล แกก็เรียกรถพยาบาลสิ เสียเวลา
ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมโทรตามรถพยาบาลให้นะครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวรถพยาบาลก็มาแล้วนะคะ
ฮัลโหลครับ รถพยาบาลใช่ไหมครับเกิดเหตุรถชนคนแล้วหนีครับ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรถพยาบาลก็มาแล้วนะคะ
ตอนนี้คนบาดเจ็บอยู่ข้างถนนครับ ตรงถนนลำลูกกานะครับ
ฮัลโหล ไปไม่ได้ว่ะปีเตอร์ วันนี้มี present งาน หูย you ก็อย่างงองแงเหมือนเด็กสิ I นัดสองบริษัทมา present งานแข่งกันเลยนะ สองตึกเลย ตึกสีลมกับตึกพัทยา I ให้บริษัท outsource เข้ามาบริหารแทน หูย ใครจะไปบริหารงานไหวล่ะ แค่นี้ก่อนนะ
สวยไหมคะ
สวย นี่คุณเลือกซื้อเองเลยเหรอ
ใช่ ออมเลือกซื้อเองเลยนะ สวยปะล่ะ
สวย แต่สวยสู้คุณไม่ได้
แน่ มาพูดแบบนี้ใส่ออมได้ไง ออมเป็นเลขาคุณนะ
เดือนนี้คุณเป็นเลขา เดือนหน้าคุณก็เป็นภรรยาผมแล้วนะ
ยังไม่แต่งสักหน่อย
เดือนหน้าก็แต่งแล้วนี่
บ้า เออคุณแจสมินจากบริษัท LKT มาแล้วนะคะ เหลือคุณยนรดาจากบริษัท Lovely Family ยังไม่มาค่ะ
เอ๊ะ อีก5 นาทีก็ได้เวลา present แล้วนี่ จะมาสายตั้งแต่วัน present เลยเหรอ
เดี๋ยวออมจะโทรตามให้นะคะ
Hi, I'm Jasmine. I'm from LKT Thailand.
Good morning.
Good morning. Okay, อย่างแรกเลยนะคะ For the first part, you are the ownership, so you must invest on this 10% and after that, and you must invest more in 20%, so our business can build more bigger and bigger. So this investment, if you invest more, you will get more.
ขอโทษนะคะคุณจัสมิน ขอเป็นภาษาไทยได้ไหมคะ พอดีว่าออมไม่เก่งภาษาอังกฤษอะค่ะ
ผมบอกแล้วว่าให้คุณเรียนรู้เยอะ
ใครจะไปเก่งเหมือนคุณล่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวแปลให้นะคะ ก็คือบริษัทเราเนี่ยจะมีการ maintenance มีการบริการ แล้วก็มีการบริการ service อื่นๆเลยค่ะ ถ้าสมมติสนใจอะไรเนี่ย สามารถ invest แล้วก็ทำได้ยิ่งใหญ่เลยค่ะ
ขอโทษนะคะ หนูจะมา present งานค่ะ
โห นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
ขอโทษค่ะ พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดนึง
เชิญนั่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยลดานะคะ มาจากบริษัท Lovely Family ค่ะ ขออนุญาต present งานเลยนะคะ
ๆ ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะ เอาแฟ้มมา เดี๋ยวผมดูเอง
ได้ค่ะ
หนูจัดมิน present ต่อไปเลยจ้ะ
ได้ค่ะ ทุนจดบริษัทของเรานะคะอยู่ที่100 ล้านบาทค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมมันเปื้อนหมดเลยอะ
คุณไม่ให้เกียรติบริษัทผมเหรอ แต่งตัวก็โสโครก ใบงานก็สกปรก ยังจะกล้ามาของานบริษัทผมอีกเหรอ
ขอโทษนะคะ พอดีเมื่อเช้าเฟิร์นช่วย
ไม่ต้องมาพูด ใครๆก็พูดได้ ใครๆเขาก็อ้างได้
ฮัลโหลค่ะ ฮะ คุณ
อะไรคุณออม ฮะ คุณออม ผมฝากอย่างนี้ไว้ก่อนนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
นี่เธอยังจะหน้าด้านอยู่อีกเหรอ ดูสารรูปเธอสิ คุณโบ๊ทคงไม่ตาต่ำเลือกบริษัทเธอไปบริหารหรอกนะ Oh, it's so terrible.
นี่ การตัดสินใจมันอยู่ที่คุณโบ๊ท ทำไมเธอต้องมาดูถูกฉันด้วย เธอก็รู้ที่สภาพฉันเป็นแบบนี้เพราะฉันช่วยคนถูกรถชน
แล้ว
เธอซะอีก มีรถแทนที่จะช่วยพาคุณป้าไปโรงพยาบาลกลับไม่มีน้ำใจ
เหรอ แล้วถ้าฉันช่วยแล้วฉันไม่ได้งาน ฉันก็ตกงานนะสิ
งานมันสำคัญก็จริง แต่มันไม่สำคัญเท่าการช่วยชีวิตคนหรอกนะ
โห อย่าทำตัวเป็นแม่พระหน่อยเลย
รอสักครู่นะคะ คุณโบ๊ทมาถึงแล้วค่ะ
แม่ค่อยๆเข้านะครับ
เรียบร้อยไหมคะคุณ
เรียบร้อยไม่เป็นไรมาก
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วค่ะ เออ แล้วคุณจะเลือกบริษัทไหนมาดูแลอาคารของเราคะ
โทษนะคะ หนูยังไม่ได้ present เลย ให้หนู present ต่อไหมคะ
ไม่ต้องอ่ะ คุณไม่มีความพร้อม ไม่ตรงเวลา ไม่มีกาลเทศะ ขืนให้บริหารอาคารของผม ลูกค้าก็ complain พอดี ไม่เหมือนคุณจัสมิน
ไม่เป็นไรค่ะ เฟิร์นเข้าใจ ขอตัวก่อนนะคะ
เอ้า หนู
ป้า ป้านั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ
ป้าไม่เป็นอะไรมากลูก เนี่ย ป้าเอาสูทมาคืนลูก ขอบใจหนูมากนะ
เอ๊ะ อะไรเหรอครับแม่
ก็หนูคนเนี้ยที่คนที่แม่เล่าให้ฟังอ่ะ ที่ช่วยชีวิตแม่ไว้น่ะลูก
คุณเฟิร์น
นี่อย่าบอกนะว่าเสื้อที่เปื้อน
เป็นเรื่องของคุณป้าค่ะ
แล้วที่มาสาย
หนูคนเนี้ยเขาเป็นคนพาแม่ไปส่งโรงพยาบาลนะลูก
คุณเฟิร์น
อืมขอโทษนะคะ คุณโบ๊ทจะสะดวกเซ็นสัญญากับทางบริษัทจัสมินเมื่อไหร่ดีคะ คือทางจัสมินจะได้นัดคุณโรเจอร์ไว้ค่ะ
เรื่องนั้นเดี๋ยวพักไว้ก่อนแล้วกันนะ
เอ๊ะ หนูคนนั้นที่ขับรถสีขาวเมื่อเช้านี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ค่ะ
รถสีขาว คุณจัสมินทำไมเหรอคะคุณแม่
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอ ใจดำมันสิ
โห ฉันมี present งาน ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรบนรถขึ้นมา แกจะทำยังไง จะรับผิดชอบไหม
แต่ช่วยชีวิตคนสำคัญกว่านะครับ
นี่รถส่วนตัวไม่ใช่รถพยาบาล แกก็เรียกรถพยาบาลสิเสียเวลา
คุณออม โทรบอกคุณโรเจอร์ ผมไม่โอเคกับพฤติกรรมของลูกน้องเขา ใจร้ายใจดำแบบนี้ อย่าคาดหวังว่าจะดูแลลูกค้าผมได้เลย
ค่ะคุณโบ๊ทแล้วจะให้บริษัทไหนมาดูแลอาคารของเราล่ะคะ
ไม่ต้องเลือกละโบ๊ท คนดีมีน้ำใจอยู่ข้างๆหนูนี่ไง
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับคุณแม่ คุณเฟิร์น พรุ่งนี้นัดเซ็นสัญญา
จริงเหรอคะคุณโบ๊ทจริงๆนะคะ
จริงสิคะคุณเฟิร์น
Oh my god I don't accept this จัสมินไม่ยอมค่ะ งั้นแบบนี้จัสมินก็ตกงานสิคะ
เหรอ
หรอ Get out
Get out
เอ้ย
ขอบใจนะหนู
ค่ะ
สังคมไทยต้องการคนมีน้ำใจแบบหนูนี่แหละ
จับทำไม
ค่ะ
อายเขา
เดือนหน้าก็แต่งแล้ว อย่าลืมมางานแต่งแล้วนะเดือนหน้า
ได้ค่ะคุณโบ๊ท
จำไว้นะครับ สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน การช่วยเหลือผู้อื่นที่ลำบาก ตกทุกข์ได้ยาก เป็นรากฐานอันดีงาม อยู่คู่กับสังคมไทยเรามานาน ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหน หากเขาลำบาก แล้วเราหยิบยื่นความช่วยเหลือเขาได้ เราก็ควรจะทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเลยนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน